ท่านผู้ชมคลิปนี้ผมขอสัก 10,000 ไลค์ได้ไหม พี่ขอไลค์มากไปปะวะพี่ วันนี้ผมได้ไปเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งใน Brookhaven กับครูคนสวยกับนักเรียนสุดน่ารักอีกหลายคน แต่นักเรียนคนหนึ่งเขาได้มีปัญหา เขาได้ด่าคุณครู และสักพักผมก็โดนด่า โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเหตุการณ์การเรียนของเราจะเป็นยังไงนะท่านผู้ชมนะทั้งสนุกทั้งดราม่านะท่านผู้ชม โอเค ไปดูกันเลย อู้ฉันเจออะไรเนี่ย โรงเรียนอุดมนิเวศรับสมัครนักเรียน โอ้ฉันจะมาเรียนเฮ้ยเขากำลังเรียนอยู่นี่วะ แสงอาทิตย์สีอะไร เรามาสมัครเรียนคนไหนคุณครูวะสีส้มค่ะ มีคนตอบไปแล้วดวงอาทิตย์สีส้ม เรามาสมัครเรียนรับเรามาให้คุณครู แต่งชุดนักเรียนอ้าว แต่คนนี้เขาไม่แต่งอ่ะ เราเป็นเกย์เนี่ย คนนี้เขาไม่แต่งอ่ะ ผมต้องใส่ชุดนักเรียนเลยเนี่ย
A few minutes later.
เดี๋ยวผมใส่ชุดอะไรวะเนี่ย อันนี้เสื้อผ้าผู้หญิงเวรกรรม ไปสมัครเรียนอะไร ขอสมัครเรียนหน่อยค่ะ ค่าเรียนกี่บาทได้จ่ายให้เย็ดเคโอ้นักเรียนเยอะมากเลยท่านผู้ชม ผมพร้อมเรียนครับครู สอนได้ยังเนี่ย ชื่อเสียยูโซด ยังไงผมก็ใส่ชุดนักเรียนแล้ว แต่ทำไมเสื้อผ้าผมไม่เหมือนชาวบ้านเขาวะ <laughs> อะไรดี อาจารย์มีนักเรียนขำ คนนี้ไม่แต่ง เอ้า รอแป๊บ เอ้า คนนี้ไม่ใช่นักเรียนเหรอ
A few minutes later.
แต่งแล้วครับครู เรียนวิชาอะไร66บวก77เท่ากับ143ใช่ป่ะ138สรุปตอบอะไร ถูก เอ้ย ผมตอบถูกว่า เย่เย่ถูกเฉย หน้าตาฉันดีใจมาก เย่เย่ฮ่าฮ่าฮ่า คนนี้เขาเป็นนักเรียนป่ะวะ คนนั้นตอบ31เขาบวกเลขเขาไม่ได้ลบ ไข่กับไก่อะไรเกิดก่อนกัน ไข่ของไก่ครับ ไข่ของไก่ครับคุณครู ไก่เกิดก่อนไอ้คุณครูคนนี้เขาแอบดูหนังสืออ่ะ คุณครูสอบไม่ใช่เหรอ ไก่ค่ะถูกเอาสรุปไก่ก็เกิดก่อนไข่ ถ้าไม่มีไก่ไข่เกิดไงอะเรียนมีความสุขมากโอ้เรียนมีความสุขมากๆเลยเหรอโอ้ฉันเรียนแล้วเนี่ยฉันเป็นนักเรียนซื้อไง <laughs> ไปซื้อไข่เหรอ77บวก33เท่ากับ110 110ครับคุณครู ถูกหรือเปล่าคุณครูไม่ดูผมเลยเนี่ยฮะ <laughs> เอ้ยเป็นไงคุณครูมาหาผมแล้วผมตอบถูกคนนั้นตอบ12 12มันบวกเลข12อะไร ถูกคุณครูบอก คนนั้นบอกมึนหัวเลยไปเฮ้ยมานักเรียนอยู่นอกห้องคนหนึ่งอะกำลังเดินมาครูอันนี้เรียนวิชาคณิตเหรอคุณครูไม่เรียนวิชาอื่นบ้างเหรอแค่ แมว อะไรเนี่ยเขาเอาสมุดในหนังสือให้ผมด้วยอะ ผมต้องอ่านหนังสือโลเนี่ยแคทแมว ถูกเป็นไงคุณครู ผมตอบถูกก็มีนักเรียนมาเพิ่มแล้วแมวแมวมีคนตอบแมวเต็มเลย อีผมมีเพื่อนนั่งข้างๆแล้ว คนนี้ก็ชอบอ่านหนังสือจังแต่ผมไม่ชอบอ่านเลย หนังสือบังหน้าผม ผมไม่ชอบอ่านหนังสือเพราะอะไรรู้ป่ะหนังสืออ่านไม่ออก ลิฟเฟนเนอร์ช้างช้างช้าง ผมตอบช้างคุณครูถูกป่ะ นักเรียนเดินไปเดินมาทำไมเนี่ยนักเรียนไม่นั่งอยู่กับที่เลยถูก เอ้ยอันนั้นอะไรนะไม่ใส่เสื้อนักเรียนไม่น่าใช่นักเรียนนักเรียนครีมมีตั้งชื่อด้วยจัดมาครูขอโจทย์ข้อต่อไปที่เรานะเอาเขาแย่งที่กันแล้วเหรอนั่งตรงไหนก็นั่งไปเถอะจะไม่แอดสาวน้อยแย่งที่กันทำไมเขาแย่งที่กันทำไมเอาคนนี้เขากลับมานั่งนี่แหละขอโทษที <laughs> มาคุณครู ครูมาสมัครเอ้ยมีคนมาสมัครเรียนเว้ยแอปเปิลค่ะเฮ้ยมีคนตอบพร้อมผมเลยครูแย่ว่ะเอาว่าครูทำไมเนี่ยไอ้แกไปว่าคุณครูทำไมอ่ะเอาทุกคุณครูบอกมีคนมาสมัครนักเรียนเต็มเลยโรงเรียนอินเตอร์ไม่ได้ใส่สูทเรียน มีคนมาสมัครเรียนครูจะรับเขาไหมเนี่ย ครูต้องรับเขาคุณครูเจ้าแม่สาวน้อยยิ้มตลอดเวลา ทุกคนนั่งที่คุณครูสั่งละนักเรียนปีกผีเสื้อเขาไม่นั่งที่อ่ะ ตัวสูงๆอ่ะครูแย่ อะไรครูแย่เอาว่าครูทำไมอ่ะไม่สนใจนักเรียน ว่าครูทำไมอ่ะแกว่าครูทำไมสรุปก็ไม่ได้เรียนเวรกรรมมันจะดราม่ากันอยู่พวกเขาแย่งที่ผมครูไม่สนใจ ใครแย่งที่แกใครแย่งที่ อีนิสัย ด่าใครอ่ะแกด่าใครอ่ะมีปัญหาอยู่คนเดียวเนี่ยอะไรเนี่ย เพื่อนเขาก็เรียนอยู่เนี่ยยุ่งเขาบอกเอ้า ก็ถามดีๆพักเที่ยงคุณครูบอกหัวส้มยุ่งอ่ะ เอ้าอย่าทะเลาะกันพี่น้องเราถามดีๆยุ่งไรวะแค่ถามเฉยๆฉันไม่ยุ่งก็ได้ขี้เกียจยุ่งแล้ว <laughs> เรียนต่อดีกว่าลืมไปพักเที่ยงวินกรรม ฉันยุ่งอะไรแกผีเสื้อ <laughs> ไอ้คนนี้ก็แต่งชุดนักเรียนเลยชุดนักเรียนไทยเลยเว้ยเอาเดี๋ยวมีรถโรงเรียนมาไงเนี่ยไปไหน ไปไหนให้มีนักเรียนมาแจกเงินด้วยเหรอ แนวไหนวะเนี่ยไอ้มีคนเอาของมากินด้วยเรากินด้วยได้ไหม เรากินด้วยได้ไหมขโมยเลย ขโมยให้หมดทุกคนมาเรียนอ้าวครับอะไร ลองเจ้าของร้านส้มตำอะไรไหม แต่ผมยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยเที่ยงคืน <laughs> ตอนนี้เที่ยงคืนในเกมร้านส้มตำผมลาออกจากโรงเรียนมาสมัครงานส้มตำดีปะเนี่ยรู้สึกว่านักเรียนจะทะเลาะกันมาเรียนเร็วโอเคเดี๋ยวผมจะไปเรียนแล้วมาเรามาเรียนผมมาแล้วคุณครู มาแล้วผมมาเรียนแล้วเวลาเรียนอะไรเนี่ยรถพาไปดรีมเวิลด์มาจอดขวางห้องเรียนทำไมวะเนี่ย เรียนวิชาสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมวิชาอะไรอาคุณครูครูวันนี้ต้องไปดรีมเวิลด์ไปทำไมวะ อะไรทุกคนเอาคอมพิวเตอร์ขึ้นมาเหรอโอเคเอาแล็ปท็อปขึ้นมาโอเคคุณครูผมเอาขึ้นมาแล้วผมเอาโน้ตบุ๊กขึ้นมาแล้วแต่แกยังกินไม่หยุดเลยนะเจ้าแม่สาวน้อยอยู่ข้างๆฉันเนี่ยอ้าวเขาเอาของกินออกแล้ว ผมเอาขึ้นมาแล้วคุณครูทำไงต่อ มีคนหนีเรียนอีกคนนึงไปไหนอ่ะผู้ชายคนนั้นน่ะปีกผีเสื้อปีกผีเสื้อหายไปไหนอ่ะใครหนีเรียนอ่ะ <laughs> มาเรียน <laughs> คุณครูบังคับเลยบังคับมาเรียน เนี่ยคุณครูผมเอาโน้ตบุ๊กมาเรียนแล้วเนี่ยโอ้มีรถดับเพลิงมาทำอะไรด้านนู้นวะเรียนวิชาคอมพิวเตอร์ มาดิคุณครูสอนดิ ทำไมไม่เอาคอมพิวเตอร์ขึ้นมาไอ้ผมเอาขึ้นมาจนเปื่อยแล้วเนี่ยคุณครูไม่สอนเนี่ย ได้มีคนเอาขึ้นมา2 คน 3 คนแล้วจะไม่สาวน้อยก็เข้าขึ้นมาละสอนดีคุณครู ขอโทษค่ะอะไรวะ เลิกเรียน ฮะบอกให้เอาโน้ตบุ๊กขึ้นมา <laughs> แล้วก็เลิกเรียน อะไรเนี่ยผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย เอาพ่อหนุ่มคนนี้เขากำลังเล่นโน้ตบุ๊กอยู่ <laughs> หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส เอาเขาไปดรีมเวิลด์กันแล้วเหรอรอเราด้วยสิเลิกเรียนแล้วไม่ไปแล้วขี้เกียจ เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย <laughs> เอ๊ะทำไมมันเดินแบบนั้นนะ SCP-049 อะไรวะอ้าวครูปิดโรงเรียนละ ไม่ได้เรียนแล้ว เลิกเรียนเดี๋ยวมาสั่งส้มตำกินดีกว่าท่านผู้ชมไว้เนื่องจากเราอยู่ใกล้ร้านส้มตำเอ้าร้านปิด ไม่เปิดเหรอ อยากกินส้มตำจังเลยแม่ค้าเปิดไหมวะไม่เปิดเดี๋ยวปล้นนะเนี่ย เขาอยู่ในบ้านอยู่นี่ <laughs> มันจะไปปล้น ปิดร้านเฉยๆ สวัสดีครับครูครูอายุเท่าไหร่หรอเอ้าครูนั่งอยู่นี่หายไปไหนแล้ววะคุณครูอายุเท่าไหร่หรอครับผมถามครูได้ไหมเนี่ย12 ขวบ555ผม8 ขวบ555พรุ่งนี้เราไปเรียนด้วยกันนะอาเคอะไรวะผีหลอก <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย แต่ผมจะไปกินส้มตำดีกว่าร้านส้มตำน่าจะเปิดแล้วหรือเปล่าวะเฮ้ยน่าจะเปิดแล้วนะส้มตำหน่อยครับ เจ้าแม่สาวน้อยเอาเผ็ดๆเลยครับผมมีไก่ทอดไหมคะเอ้าแกถามฉันเหรอแกเป็นเจ้าของร้านเนี่ยเจ้าของร้านถามว่ามีไก่ทอดเอาส้มตำถังหนึ่งอะไรวะกินเป็นถังเลยเหรอ เอาเจ้าของร้านไม่สนใจผมเลยรอสักครู่นะครับครับเขาตอบใครวะผมเมื่อกี้ส้มตำรอไปเรียนหนังสือแล้วท่านผู้ชมรอเรียนหนังสือตอนดึกเวรกรรมตอนเช้าหาอะไรกินก่อนจะจีบสาวหรอใครจะจีบกันวะคนเต็มร้านส้มตำเลยมีแต่นักเรียนโรงเรียนเรานี่หว่าท่านผู้ชมเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าหมดแล้วผมยังไม่เปลี่ยนเลยผมใส่เสื้อนักเรียนเหมือนเดิมโสดนะเขาบอกคนเนี้ยโสดอีกแล้ว หิว เราก็หิวโอ้โหลูกค้ามาเต็มเลยแม่ค้าทำทันไหมเนี่ยเอาตำปูปลาร้าอ๋อคนนี้เขาสั่งปูปลาร้าส้มตำผมอะไรจะได้กิน555เอ้ยเขามาเสิร์ฟผมแล้ว แกก็วางสิแล้วฉันจะกินได้ไงเนี่ย เมื่อไรผมจะได้กินแกยื่นให้ฉันเอาแล้วเจ้าของร้านมานั่งกินกับผมแล้วอะไรด้านนู้นเอาตำไทยที่เขายื่นให้ผมแล้วท่านผู้ชม ผมจะได้กินแล้วฉันสั่งส้มตำทำไมได้สเต็กมาเนี่ยสเต็กมาไงเนี่ยกี่บาทฉันจะจ่ายเงินแล้วอิ่มแล้วกี่บาทเจ้าของร้านห่อกลับได้ไหมเอาแกกินเสร็จแล้วเหรอกี่บาทแม่ค้าผมพร้อมจ่าย40 บาทค่ะเอาไป40 ล้านเลย โอเคฉันกินส้มตำแล้วมีคนมาสมัครเรียนเหรอเนี่ยแกมาสมัครเรียนเหรอเนี่ยเดี๋ยวคุณครูสอนตอนไหนเนี่ยไม่บอกผมเลย ผมไม่ได้อ่านแชทวะสัตว์ชนิดไหนเป็นสัตว์เลื้อยคลานเหรอ งูคุณครูตอบงูอ้าวเปลี่ยนโจทย์แล้วเหรอ6 บวก 2เป็น8 72ครับครู ถูกป่าวะ78 72บ้าอะไรตอบผิด78 78 78ถูกผมไปตอบ72อะไร54ด้านนู้นขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำนะคะ สงสัยแกกินส้มตำท้องเสียแน่นอนคุณครูตอบค่ะ มาคุณครูโจทย์ข้อต่อไปเลยเรียนทุกวัน เรียนตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยนะ อันนี้เท่าไหร่วะ130ป่ะ130ครับครู136 ไม่ใช่130 136ป่ะ130เฮ้ยคนนี้เขา130ตอบผิด ถูกเฮ้ยนักเรียนมาสมัครคนหนึ่งละในคนเนี้ยนักเรียนใหม่ ทำไมเรียนแต่คณิตจังวะพักเที่ยงเอ้า ผมมาเรียนได้นาทีเดียวพักเที่ยงแล้วโรงเรียนนี่โคตรดีเลยพักเที่ยงแล้วเขายังไม่มีใครลุกเลย เอ้ยนักเรียนถือปืนอ่ะ ฉันอยากจะเข้าห้องน้ำค่ะเฮ้ยแกมาถือปืนอะไรเนี่ยแกมาถือปืนในโรงเรียนไม่ได้นะเว้ยแกแนวไหนวะเนี่ย เอานักเรียนเถื่อนเขาไปไหนละเฮ้ยแกไปไหนอะ แกจะพาสาวไปไหนอะ นักเรียนเถื่อนเก็บปืนเก็บปืนที่ครูเห็นเขาคุยอะไรกันกับครูเนี่ยอ๋อเขาเอาสายไหมให้ครูกินไปเนี่ย โอ้นักเรียนใจดีจังเลยน่ารักจังเลยเอาของกินให้ครูกินเลย แล้วแกมานั่งกินคุกกี้บนรถอะไรเนี่ยอะไรลุงอะไรวะอ้าวบ้านคุณครูหายไปไหนอะ อ้าวสปอนบ้านใหม่ครูไปไหนอ่ะคุณครูอยู่ไหนเนี่ยแกมายิงปืนอะไรอ่ะเดี๋ยวฉันยิงเป็นเพื่อนแกก็ได้นักเรียนเถื่อน <laughs> เอาอยู่เฉยโรงเรียนหายอ่ะเอาแต่ก็เปิดโรงเรียนใหม่เหรอแต่เป็นนักเรียนที่เปิดโรงเรียนแต่ใส่เสื้อเด็กช่างเว้ย <laughs> โรงเรียนเด็กช่างวะเนี่ยโรงเรียนช่างวะเนี่ย โอ้โหคุณครูปิดโรงเรียนหนีแล้วท่านผู้ชมโอ้โหอะไรวะ กำลังเรียนสนุกสนุกเลยมาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับการเป็นนักเรียนของเราก็ถือว่าสุดยอดดีเรียนทั้งวันทั้งคืนโอเคนะท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย จะไปกินส้มตำต่อละ <laughs> โอเคไปแล้วไปแล้ว